กูกลับมากูยังไม่มีเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเต้
เห็นป่ะ
กูยังไม่เคย
เอาแค่นี้แหละ มีความสุขแล้ว
ก็มันอยู่รามอินทราไอ้ไม่ให้อยู่ทาวน์อินทาวน์เอง
ไม่ใช่โตไอโบ
ไอ้โบอยู่กรุงเทพเหรอ เชิญมาดิ
ไอหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ไอโบอยู่ตรงนี้เอง
ไล่หนึ่ง
ไอหยกก็อยู่ตรงนู้นหนึ่ง
ไอ้อยู่บางแสน
เดี๋ยว พูดถึงไอ้โบแล้วใครจอง
ไอหนึ่ง
เออไอหนึ่งอ่ะไอหนึ่งมันอยู่กับแฟนมันปะ
ก็ตื่นเต้นมาก
ไอ้เบนซ์อ่ะอย่าพูดเล่นไปไอ้เบนซ์อ่ะสกัดเด็กเยอะมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึง ดูไลน์มันก่อนมึงดูไลน์มันก่อน สตรีน่ะเดี๋ยวมึงต้องกราบพี่เบนซ์เลยนะ
เบนซ์ขออัปเดต status มึงได้ไหม
เบนซ์อยากออกทริปอ่ะเบนซ์ อยากออกทริป เอาทริป
มึงบอกช่วงไหน
เอาทริปนู้นอ่ะทริปนู้น 3,500
บิกินี่บิกินี่
กูใช้ไม่เป็น
ได้เอาละ เฮ้ยมันบอกเมื่อกี้มัน คุยกับวินะ เรื่องทริปนู้น
แล้วไม่เกี่ยวกูไม่